ครับ
ครับเหนือสิงห์ ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองถึงสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
ยโสธรครับ
อยู่ที่ยโสเลยและอยู่นั้นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ครับ มีรถบัสแล้วก็มีอาจารย์นิกครับ
อืมก็คือพวกพี่ๆในค่ายเชิญเนาะ
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้มาชั่งวันนี้เหรอครับ
เอาน้ำหนักปล่อยๆเราอะถ้า
ปล่อยๆครับเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า เข่าฝีมือ
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอกับทะเลทองนะเคยเจอมาสองครั้งเหรอแต่ต่อยที่ภูธร
โอเค ครับ ครับ ต่อยที่ภูธรครับ
เป็นไงบ้างทั้งนั้น
เขามองว่าผมเกือบตายครับฟุกชนะไฟหนึ่งแล้วก็มาเสมออีกไฟหนึ่งครับ
อืม อ๋อเคยชนะเขาครั้งหนึ่งและเสมอครั้งหนึ่งแต่ที่นั่นปล่อยต่อยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เลยให้มาล้างตากันในช่องเจ็ดสี
ครับผม
ของเรานี่เคยมาแล้วยัง
เคยมาครั้งหนึ่งครับ <laughs> ครับ
เคยมาแล้วเนาะไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ครับผม
นี่ไฟต์สองแล้ว
ไฟที่สองครับ
อ่าแต่วันนี้ชั่งต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้ต่อยที่เวทร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ชอบครับ
เป็นไงบ้างเกินหรือขาด
เกินครับ
ประมาณ
ปอนด์ครับ
ก็มาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาย้ำชัยชนะเลยไหม
พร้อมครับ
ไม่ให้เกิดเลยนะ
ก็ไม่รู้ครับ ต้องรอดูครับ
แต่เต็มที่แน่นอน
ครับผม เพราะว่าพี่เขาก็ไม่ธรรมดาครับ
อืม อ่า
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ไฟต์นี้คุมมาตั้งแต่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดครับประมาณ
ไม่ต้องเป็นโลหนึ่งโลสองโลสามโลเงี้ยคุมกี่กิโลได้ ประมาณ
ก็ <laughs> หก หก ห้าหกโล
หกห้าโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้หลัก
หกสิบ ประมาณนี้ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดอุบลครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผม ครับ สวัสดีครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ ทางอุบลเรา ทางยโสธรพี่น้องทั้งพี่ก็เชียร์ด้วยนะครับ มาฮอดแล้วก็สิสู้เต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้คู่สามช่องเจ็ดสีนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ